สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ เราจะมารีวิวเสื้อแบดทีมชาติญี่ปุ่นกันนะครับรุ่นนี้นะฮะก็จริงๆแล้วเสื้อมันก็มาโล่งๆนะ <laughs> แต่ว่า ลูกค้าบอกว่าอยากได้เฟกนะครับ ก็เลย ไปทำให้ลูกค้านะฮะนี่ก็จะเป็นธงทีมชาติญี่ปุ่นสปอนเซอร์นะฮะ ตัวนี้ก็จะมี2สีนะครับ สีขาวส้มนะครับ กับสี กรมท่านะครับ นะฮะ นี่นะครับ ตัวเนี้ย ผมว่าของปลอมไม่เหมือนแน่ๆ เพราะว่า มันขาวแบบ ขาวอมเทาๆ คืออันอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยคือขาวเลย นะอย่างเงี้ยคือขาวเลย แต่ตัวส้มเนี่ยมันออกเทาๆนะเห็นไหม มันไม่ขาวจั๊วะนะ นะฮะ มันก็ไม่ออกไม่ขาวจั๊วะเท่าไหร่นะครับ นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะ เดี๋ยวผมพลิกเสื้อก่อนนะ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น นี่นะฮะ ก็จะมีระบายอากาศนะครับ ตรงต้นคอ แล้วก็ตรง ชายเสื้อนะครับ ตัวนี้ก็จะไปเฟกมาให้ลูกค้าเหมือนกันนะฮะ ครับ อันนี้เป็นเสื้อของแท้นะครับ ผ้าเป็นวิลิคูสลาแม็กนะฮะ ดูเนื้อผ้านะครับ เนื้อผ้าเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ ก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Prime Sport สวัสดีครับ